ผมอ่ะมียาเบื่อนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้วางใครนะมีแต่คนเอามาวางผมเนี่ยมาดูข่าวสารนี่ เนี่ยมีคนมาวางผมดูดิ
Oh my god.
พี่ออนทักมาเออ คุณแป๊ะรบกวนมาขโมยหน่อยชิบหายแล้วพี่อ้อนบอกให้ผมมาขโมยงามไส้ละเดี๋ยววิธีการขโมยหมูนะครับกดไปเลยกดนี่โป้งขโมยไปเลยครับซุ่มกระลาปงโตเรียบร้อยครับผมนะโดไปดิครับจังหวะนี้ดิเอาดิเออแดกเข้าไปดิครับผมนะทางหมูของผมนี่โดนวางยาค่อนข้างหนักมากผมเลยทำการคาราคิรีหมูทิ้งหมดเลยนะครับคือขายแม่งหมดอ่ะขายทิ้งแม่งหมดอ่ะนะทุกคนเนี่ยตอนนี้หมูกำลังแปรรูปอยู่เห็นไหมครับเนี่ยผมให้ดูแปรรูปอันแรกน่าจะประมาณ สามพัน กิโลเห็นไหมครับอันสองก็คือ สองพันสามร้อย กิโลแปลเป็นหมูต้มพะโล้นะครับ สามพัน กิโลนี่ได้มาล้านสี่นะส่วน สองพันสามร้อย กิโลได้มาล้านหนึ่งแสนนะครับซึ่งที่ที่ผมรีบทำอย่างนี้เพราะว่าผมรู้สึกเสียดายตังค์มากๆที่ผมเติมไปนะครับ
สาเหตุอะไร ทำไมฆ่าหมูหมดคอกไลค์แชร์ซับดิ่ง
แล้วไปดูกันเลยครับ อ่ะเรากลับมากันใน part นี้นะครับผมนะ part นี้ก็คือเป็น ไอสัตว์แค่เข่งแจ้งเตือนกูก็จะร้องไห้แล้วใช่ไหม <laughs> งามไส้จริงๆเลยอ่ะคือแบบมีคนมาวางยาเบื่อหมูมีพี่สิริขวัญพี่อ้อนนั่นเองนะครับผมนะพี่สาวผมเองนะครับมาช่วยผมใช้ยารักษาโรคหมูให้ผมคือแบบโอ้โหพี่จะดีไปไหนพี่ขอบคุณมากนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูว่าพี่อ้อนเขาส่งไอ้นี่มาให้นี่พี่อ้อนส่งเอ้ยนี่ส่งน้องหมูมาให้อีกแล้วเห็นไหมเป็นน้องหมูน้องหมูแลด้วยน้องหมูแพนด้าเออหมูแพนด้าหมูแพนด้าขอบคุณพี่อ้อนด้วยนะไปติดตามพี่อ้อนได้นะครับเออพี่อ้อนเขา stream อยู่ทาง Fanpage อ้อนทีนนะครับผมเออน่ารักน่ารักหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวดูน้องหมูนี่โอ้โหน้องน้องหมูน้องหมูอย่างสุดเลยนะครับน้องหมูแพนด้าเออหมูแพนด้าโฉดนะครับเนี่ยหมูที่ผมมีนี่ส่วนใหญ่ก็คือจะได้มาฟรีนะเออแล้วก็พี่สิริพันธ์พี่ปฏิพานเนี่ยพี่ปฏิพานถ้าจะไม่ผิดนะเออเขาก็ส่งหมูให้ผมอีกนะอันนี้คือเขาใจดีมากเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมตัวนี้ตัวนี้หมูโจรสลัดนี่เขาส่งให้ผมอีกนะครับผมไม่เพิ่มน้ำหนักหมูในตอนนี้คือผมไม่ให้หมูกินอาหารเลยนะไม่ใช่ว่าเพราะโดนวางยานะคือไอโดนวางยาก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นด้วยแต่อาหารกูไม่มีแล้วนะผมผมไม่มียาซื้ออาหารแล้วผมพูดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่อ้อนนะครับเขาใจดีมากเขาให้ผมเนี่ยขโมยหมูเขาก็คือเป็นหมูเฝ้าบ้านเขิงขังวิธีการขโมยหมูก็คือต้องรอหมูมันแบบเหมือนเหมือนหมูเพิ่งคลอดมาแล้วยังไม่ได้ให้อาหารเนี่ยก็สามารถหยิบได้เลยอะไรเงี้ยหรือหมูไม่ได้อาหารประมาณหก หกชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมลืมแล้วนะครับถ้าไม่ได้ให้อาหารนะ หมูฟาร์มเขาอะเราก็ไปหยิบเขาได้เลยนะโดมาได้เลยนะครับผมนะแต่โดจะโดได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงอะไรเงี้ยก็คือจะโดสองทีสามทีสี่ทีห้าทีก็แล้วแต่ดวงคุณนะครับโอเคหมูก็คือเป็นหมูเพาะพันธุ์นะหมูพันธุ์พันธุ์ม่วงนะที่พี่พี่ออนให้ผมมาก็คือให้ให้มาสองตัวเลยนะครับผมนะตัวแรกก็คือเป็นหมูเฝ้าบ้านขึงขังนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นหมูตุ๊กตาหมีสาวนะครับอ่ะ ไอ้สองตัวเนี้ยนะครับผมนะเขาบอกว่าถ้าหากว่าเอาไปผสมเกรดม่วงเหมือนกันเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เป็นหมูม่วงนะครับซึ่งผมได้ทำการผสมไปแล้วนะเอาเอาไปฟิวชั่นกันแล้วนะครับเป็นหมูหมูหมูของฟาร์มเพื่อนผมเนี่ยผมเอาไปฟิวชั่นกับเป็นหมูม่วงสองตัวเลยนะครับเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะพามาลองสุ่มดูว่าไอหมูม่วงเนี่ยถ้าหากว่าเราทำการผสมพันธุ์แล้วเนี่ยมันจะได้เป็นหมูม่วงจริงหรือเปล่านะครับก็คือแบบโอกาสได้หมูม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือต้องเอาม่วงมาชนสีน้ำตาลหรือเอาม่วงชนม่วงอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าม่วงชนม่วงจะได้หรือเปล่าแต่ผมเอาม่วงมาชนสีหมูแลนะหมูแลก็คือหมูสีเนี่ยเนี่ยสีสีเหลืองเนี่ยนะครับผมเอามาชนหมูนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอให้อาหารนางหมูก่อน หมูแพนด้าหมูแพนด้าเนี่ยให้หาหมูแพนด้าก่อนนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ทำการมาเอ่อผมจะไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งยีนนะแต่ว่าผมอาจจะจะใช้น้ำยาเป็นนี่แหละน้ำยาบำรุงคลอดซึ่งผมได้เพชรมาจากการทำภารกิจเนี่ยกดรับภารกิจอย่างเงี้ยเออแต่ผมอ่ะมียาเบื่อนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้วางใครนะมีแต่คนมาวางผมเนี่ยมาดูข่าวสารเนี่ย เนี่ยมีคนมาวางผมดูดิ คือเอาจริงมันเยอะกว่านี้อีกนะหน้าเฟซผมผมอยากเปิดให้ดูนะคือแบบผมก็พยายามบอกเขาตลอดว่าอย่าทำร้ายผมเลยอย่าทำร้ายผมเลยเพราะว่าผมเติมไงผมเติมทำคอนเทนต์ให้ดูไงแต่ว่า เออน้ำหนักน้ำหนักหมูมันห้าร้อยแล้วใช่ไหมตอนนั้นอ่ะเขาเขาเขาวางผมนะครับจนน้ำหนักหมูผมเหลือประมาณเจ็ดสิบนะครับ เออผมแบบผมท้อเลย <laughs> ผมไปไม่เป็นเลยนะครับเออผมแบบก็ได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ว่ากันโอเคมามาดูเซตแรกกันดีกว่าผมจะทำเป็นเอ่อเจ้าหมูตุ๊กตาหมีสาวก่อนแล้วกันนะอ่าใช้ใช้น้ำยานี้เนี่ยน้ำน้ำยาเนี้ยอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับน้ำยาสีเหลืองที่ผมใช้เนี่ยมันคือน้ำยาบำรุงครรภ์นะเวลาใช้เนี่ยก็คือจะได้รับหมูลูกหมูสองตัวนะครับโอเค เออซึ่งฟาร์มผมมันว่างเจ็ดนะครับฟาร์มผมมันว่างอยู่เจ็ดไม่เป็นไรนะครับเราก็ยัดไปได้นะไม่ต้องซีเรียสโอเค ก็ทำการเหมือนเดิมครับผสมพันธุ์ไปเลยครับผมนะโอเคใช้น้ำยาไป แล้วก็เร่งคลอดขั้นต่ำไปนี่ครับผมนะโอเคได้ได้หมูมาสองตัวเฮ้ยได้แล้วอ่ะโอ้ยังยังยังสามสองหนึ่งกดไปครับผมนะซึมกระบัมนี่ครับผมนะโอ้โหหมูแรมาเป็นไงล่ะก็คือได้หมูม่วงไม่ใช่ไม่ใช่หมูแรโทษทีครับเออได้ได้ได้หมูเยลลี่มาเออหมูสลามกลิ่นมะนาวแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นหมูนี่เออหมูเฝ้าบ้านขึงขังนะครับผมนะโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับทำการใช้น้ำยาไปเลยน้ำยาเร่งข้อสูงเลยสามสองหนึ่งสกึมตุ้มเข้าไปครับผมนะเป็นหมูอะไรครับผมนะ โอ้โหมันเป็นเป็นหมูหมูพิกซี่นะหมูพิกซี่สองตัวเออแต่ว่าไม่ได้หมูแรนะเอาในใจผมก็คืออยากได้หมูแรสีสีสีฟ้าเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสโอเคก็ทำการเหมือนเดิมครับ
No.
ให้อาหารไปนะครับผมนะเออก็ step loop loop เกมนี้ก็เหมือนเดิมนะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะโอเคหลังจากให้อาหารไปก็มาเลยนะครับไปที่หมูเหมือนเดิมครับผมนะทำการผสมพันธุ์นะเนี่ยหมูเกรดที่ผมใช้ผสมก็คือเป็นหมูเกรดม่วงนะครับอ่ะเกรดม่วงมาแล้วกันเอาม่วงชนม่วงมาแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็อันนี้เอาม่วงชนม่วงไปอีกนะครับ โอเคชนม่วงไปอีกอ่ะหมูตอนนี้เหลือจะว่างสองทีนะครับได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับโอเค ก็ทำการเดี๋ยวดูก่อนว่าอัดคลิปอยู่ป่ะโอเคยังอัดคลิปอยู่นะครับโอเคแบ็กกลับมา อ่ะแล้วก็ทำการเหมือนเดิมครับใช้น้ำยาเร่งคลอดให้น้องหมูเลยนะครับนี่น้ำยาเร่งคลอดครับผมนะโอเคตุ่มเร่งคลอดหนึ่งครั้งเร่งคลอดสองครั้งครับผมนะโอเค ซุ่มกระลาบัมมาตัวหนึ่งครับหมูหนึ่งตัวเป็นตัวอะไรโอ้โหเป็นหมูม่วงอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือเป็นหมูตุ๊กตาหมีสาวครับอ่ะไปอีกหนึ่งตัวครับอ่ะน้ำยาเร่งคลอดไปหนึ่งครั้งครับ น้ำยาเร่งคลอดครั้งที่สองนะจ๊ะที่รักไปครับซุ่มกระลาบัมอ่าคุณไม่ได้ตั้งครรภ์อ้าวเชียร์ละผิดตัวกดผิดตัว <laughs> โอเคไปครับอีกครั้งหนึ่งสกึมปั๊มโตได้ตัวอะไรมาโอ้โหได้เป็นเอ่อหมูเยลลี่อีกแล้วแต่ว่าเป็นเป็นหมูหมูสลามที่เป็นเพศ เพศเพศผู้นะครับเออสลามกลิ่นชาเขียวนะครับผมนะอ่ะก็เท่ากับว่าตอนนี้เราแม่งมีแต่เพศเมียแม่พันธุ์อย่างเดียวเลย เราไม่มีเพศผู้ผสมพันธุ์เลยนะมีแต่หมูแรที่เป็นเพศผู้ผสมพันธุ์แล้วก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะครับผมนะโอเคก็เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกหนึ่งตัว ทำการใช้ผสมพันธุ์ไปโอเคผสมพันธุ์ไปโอเคหมูม่วงมีไหมอ่ะหมูม่วงเหลืออีกหมูอีกตัวหนึ่งนะโอเคเอาหมูม่วงยัดไปนะครับทำหมูบักก่อนทำบักหมูก่อนนะครับวิธีการทำบักหมูก็คือมาสิบเอ็ดในคอกมีสิบเอ็ดอันแล้วใช่ไหมเราก็ไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาที่เอ่อ โอ้ต้องต้องซื้อต้องซื้อน้ำยาบำรุงครรภ์นะแต่แต่ว่าเพชรผมไม่พอนะต้องเติมเพชรก่อนนะครับขออนุญาตเติมเพชรแป๊บนึงนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมอ่ะตอนนี้ผมก็เติมมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเป็นแพ็คแพ็คที่ผมใช้ก็คือเป็นแพ็คตัวนี้ร้านค้าแล้วก็นี่แพ็คนี้แพ็คนี้นี่แพ็คเพชรนี่เลื่อนทางขวาสกุปสกุปนี่แพ็คนี้เห็นไหมอ่ะร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมนะโอเคได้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 ทุยงามไส้เออได้เพชรมาแล้วนะโอเคทำการซื้อยาบำรุงครรภ์หนึ่งอันนะครับห้าสิบคือแพงนะค่อนข้างแพงนะครับเออโอเคแล้วก็กลับมาเลยนะครับแล้วก็ อ่าทำการให้อาหารน้องก่อนนะครับโอเคเราใช้เป็น เจ้าหมูตัวนี้แล้วกันนะครับโอเคใช้น้ำยาไปแล้วก็ยาบำรุงครรภ์ไปนะครับมาดูได้สองตัวนะครับหมูหมูที่เราได้คือสองตัว ดูซิว่าจะได้ตัวดีเด็ดหรือเปล่านะครับผมนะใช้น้ำยาไปโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับสามสองหนึ่งสกุมกานาโปครับผมนะโอเคได้ตัวไหนบ้างซึบโอ้โหไม่ไม่มีหมูไม่มีหมูหมูทองเลย เออไม่มีหมูทองเลยคือคือมีแต่เป็นหมูเพศเมียแล้วก็เป็นหมูขี้เปียกนะครับผมนะอืม ซึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะดุอยู่เหมือนกันนะดุอยู่เหมือนกันนะทุกคนน่าจะคือดุในที่นี้คือมันได้ยากอะเนาะ โอเคแต่ว่ามันก็พอที่จะขายหมูเพศเมียได้อยู่นะ เออแต่เพศผู้ที่แม่งมีตัวเดียวเฮียโอ้โหโคตรโคตรโหดเลยนะโหดมากถือว่าโหดมากพี่อ้อนทักมาเออ คุณแป๊ะรบกวนมาขโมยหน่อยชิบหายแล้วพี่อ้อนบอกให้ผมมาขโมยงามไส้ละโอเคเดี๋ยวผมทำการขายหมูขี้เปียกผมก่อน เอาหมูตัวไหนขายดีว่าเอานี้แล้วกันเอานี้ขายแล้วกันขายไปก่อนโอเค นะผมนะโอเคไปขายขายไปก่อนขายไปอีกตัวนึงเนี่ยไอเยลลี่ขายไป ขายทิ้งไปนะขายไปเลยอะแล้วไปขโมยก่อนโอเคไป ไปหาฟาร์มพี่อ้อนด่วนๆเลยสึบโอเค ไปเยี่ยมชมก่อนไปหาพี่อ้อนก่อน เออขโมยขโมยเนี่ยวิธีการขโมยหมูนะครับกดไปเลยกดนี่โป้งขโมยไปเลยครับซึมกระลาบงโตเรียบร้อยครับผมนะโดไปดีครับจังหวะนี้โอเค ขโมยไม่สำเร็จคุณเสียสี่หมื่นอ่าได้ได้กูขโมยอีกครับผมนะกำลังรอผลลัพธ์เอาดิเอาดิเอาดิเออแดกเข้าไปดิครับผมนะเสียสองหมื่นครับอ่ะให้อาหารน้องนะ ให้ให้น้ำน้องหน่อยโอ้โหฟาร์มพี่อ้อนมีแต่หมูแรดูนะดูดิคือมีแต่แรทั้งนั้นเลยอะลูกรักครับผมนะเออ ฟาร์มพี่อ้อนมีแต่หมูแรนะครับผมนะผมโดโดโดหมูพี่อ้อนมานะครับคือประเด็นคือพี่อ้อนให้ผมโดด้วยนะครับ <laughs> นะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่อ้อนมากๆนะครับผมนะโอเค เออถือว่าถือว่าเยี่ยมมากถือว่าเยี่ยมมากโอเคตอนนี้ผมก็มีสิบสองละมีหมูสิบสองตัวละนะแต่ว่าสิ่งที่อยากได้คือเป็นหมูแรนะเออเวลสามสิบตอนนี้โอเคผมอยากได้หมูแรมากกว่าโอเคก็ส่งหมูกันมาได้นะส่งหมูกันมาได้หมูแร <laughs> เดี๋ยวเผื่อมาให้อาหารแล้วขายให้ดูนะครับผมนะโอเคครั้งนี้ผมจากลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณมากๆนะครับที่รับดูจบนะครับ คือยอมจริงอะเอาจริงคือยอมจริงเพราะว่า มันมันเล่นยากแล้วสำหรับผมตอนนี้นะผมขอระบายความในใจหน่อยคือผมมาเล่นยากแล้ว ถามว่าทำไมถึงผมพูดแบบนั้นนะครับเอ่อ สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า คนอะมารุมวางยาผมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเวลาผมทำน้ำหนักหมูได้เยอะคนก็รุมวางยาอีก นะครับผมนะคือ สิบนาทีอะมันจะรุมวางสิบนาทีมันวางยาได้ทีเดียวใช่ปะแต่คนที่วางยาผมอะมีเป็นร้อยนะครับผมนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ เออแล้วเพื่อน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 ที่ผมรับมามันเกินร้อยห้าสิบใช่ไหม คือมันเกินไปอีกอะแล้วผมไม่สามารถที่จะแบบไปดูเขาได้ไม่สามารถที่จะไปลบเขาได้ สิบนาทีเขาจะมาวางยาอยู่อย่างนี้สิบนาทีเขาจะวนมาวางยาอยู่ ชื่อเดิมๆผมจะเห็นชื่อเดิมๆมาวางยาผมอยู่ตลอดเวลา นะครับซึ่งมีหลายๆคนก็มาช่วยผมที่เขาเรียกว่านะ ช่วยแบบเอายาเอายาแก้มาให้นะครับ แต่คนก็วางยาเยอะกว่าคนที่มาช่วยแก้ คือจนหมูผมอ่ะมีสถานะบนหัวเขียวทั้งทั้งหมดเลย ผมก็ ผมผมมองว่าผมมาเล่นยากมากตอนนี้นะครับสำหรับสำหรับผมนะ เออคือผมอ่ะ คนหมั่นไส้หรืออะไรหรืออยากแกล้งผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า ขอบคุณแล้วกันนะเออกูต้องขอบคุณที่มามามาแกล้งหรือมาอะไรเนี่ยนะครับเออเดี๋ยวจากลากันไปก่อนแล้วกันคลิปนี้ต้อง ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมไปละสวัสดีครับผม